ให้ไพ่เล่าเรื่องความรักของคุณให้ฟังดีกว่า เช้านี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ7ถ้วย โอ้โห The Star โอ้โห 10เหรียญค่ะ 10เหรียญ ไพ่อยากบอกว่า คุณนะคะ กำลังจะมีความสุขความสมหวังในเรื่องความรัก ใครที่มีความรักไม่ชัดเจน ใครที่กำลังเป็นตัวรักตัวเลือกนะคะ เป็นความรักทางเลือกของใคร หรือคุณกำลังเลือกใครนะคะ คุณจะได้ชัดเจนกับคนคนนั้นค่ะ มันมีดาวเด่นในดวงใจ ของคุณหนึ่งคน หรือถ้าเป็นฝ่ายเขาเนี่ย คุณคือดาวเด่นในดวงใจของเขาค่ะ ต่อให้มีใครเข้ามา ต่อให้มีใคร สวยๆหล่อๆเข้ามานะคะ คุณก็คือดวงใจของเขา The Star 7ถ้วยกำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวคือคุณ The Star ในใจนะคะ เพราะว่าคุณคือแสงสว่าง ในวันที่เขามืดมิด ในวันที่เขารู้สึกเหนื่อยท้อแท้ เขานึกถึงคุณคิดถึงคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ The Star ไพ่แห่งการเยียวยา ไพ่แห่งการสมหวัง ไพ่แห่งการ ที่มีความหวังอ่ะ เขาหวังกับคุณมากๆ หวังที่จะสร้างครอบครัวนะคะ 10เหรียญคือการสร้างครอบครัว การแต่งงาน ความสุขความสมหวัง ความชัดเจน ความจริงจังจริงใจ ความที่เขาจะพาคุณ ไป พบเจอกับครอบครัวเขา และการต้อนรับอย่างดีจากครอบครัวเขานะคะ หรือคุณเองที่จะพาคนคนนี้ไปให้ครอบครัวของคุณได้รู้จัก นะ และเขารักคุณมากๆ คนคนนี้ดูดีมีเสน่ห์ก็จริง แต่ว่า ถ้ารักใครก็รักจริงนะคะ แต่ข้อเสียอาจจะเป็น ความใจดี ความมีน้ำใจของเขาหรือ การ friendly นะคะ friendly ของเขาเนี่ย มันทำให้เขา ดูดีมีเสน่ห์เกินไปนะคะ ก็เลยเป็นคนใจดี เป็นคนที่ มีคนมักจะเข้าหาเขาโดยเฉพาะเพศตรงข้าม นะคะ เพศตรงข้ามจะรู้สึก รักรู้สึกชอบนะคะ ไม่ว่าจะรักแบบไหนก็ตาม รักแบบเพื่อน รักแบบ คนที่มีใจมากกว่าเพื่อนก็มีนะคะ อยู่ที่เขานี่แหละ ที่จะเป็นคนเลือกที่จะเป็นคนทำ นะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ The Star ขึ้นมา คุณคือที่หนึ่ง คุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจเขาจริงๆ เพราะเขารู้สึกมีความสบายใจ คุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ ถ้า The Star ขึ้นมาเนี่ย เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณคือผู้เยียวยา คุณคือผู้ที่ มีน้ำทิพย์ชโลมใจสำหรับเขา นะคะ เป็นทั้งผู้เยียวยา เป็นผู้ให้ความหวัง และเขาก็รู้สึกมีความหวังกับคุณมากๆว่าเขาอยากสร้างครอบครัว เขาอยากมีความสุขกับคุณนะคะ โอ้โห The Star 10 เหรียญมายืนยันมากๆนะคะว่า คุณกำลังจะได้รับความชัดเจน คุณกำลังจะ ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขา เขากำลังจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณนะคะ ประตูหัวใจของเขากำลังจะเปิดให้คุณคนเดียว มันกำลังจะเหลือบานเดียวค่ะ คือ ประตูที่เปิดให้คุณเข้ามาคนเดียว นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก สิ่งที่ไพ่อยากเล่า พลังงานของคุณดีมากๆ ขอให้คุณรักตัวเองมากๆนะคะ The Star คือการกลับมาที่ตัวเอง การที่มีความสุขด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อใจคุณเต็ม เมื่อพลังงานคุณถึงพร้อมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความรักดีๆ คนดีๆ การเงินนะคะ จะยิ่งเข้ามาหาคุณจะยิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเร็วขึ้น คนคนนี้นะคะ ถ้าได้ลงเอยกันจริงๆเนี่ย จะบอกเลยว่ามันมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย มันมีแต่ความปึกแผ่นของชีวิตของอนาคตครอบครัวของคุณนะคะ มาเสริมทรัพย์เสริมโชคเสริมกำลังใจ สมมุติถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมีพละกำลังจาก คำพูดจากการกระทำจากการดูแลของเขานะคะแล้วมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิต สร้างสรรค์อนาคต หาเงินหาทองสร้างชีวิตนะคะ สร้างครอบครัว และถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ มันเป็นต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลกันน่ะ ยิ่งคุณมีความอ่อนโยนอ่อนน้อมเท่าไหร่นะคะ คุณจะยิ่งส่งเสริมเขา เขาจะยิ่งร่ำรวยมากขึ้น คุณเองก็เช่นกันค่ะ ความดีงามความสุขของทั้งคู่เมื่อมาเจอกันมันเต็มอ่ะ มันจะยิ่งดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง ความสุข ความเต็ม ในหัวใจความเต็ม ในครอบครัว นะคะ โอ้โห แค่ดูมันพลังงานมันสูงมากๆนะคะ ถ้าใคร อยากให้ความรักนี้เกิดขึ้นเร็ว ขอจงเขียนน้อมรับพลังงานค่ะ